ต่อไปเป็นยุคสุโขทัย ยุคสุโขทัย ในแง่ของสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมคือสิ่งที่ก่อสร้างที่มันเคลื่อนย้ายไม่ได้อะนะ ก็คือเจดีย์นะ เราดูได้จากเจดีย์ เจดีย์ของสุโขทัยเนี่ยมีสองแบบ คือแบบลังกาวง คือตอนนั้นยังเป็นลักษณะเป็นพุทธที่มาจากทางลังกาวงอยู่นะ เรียกว่าทรงลังกา หรือว่าทรงระฆังคว่ำนะ กับอีกอันหนึ่งที่เป็นสุโขทัยคิดเอง ทรงข้าวบิน ทรงพุ่ม ทรงข้าวบิน หรือทรงดอกบัวนะ เป็นลักษณะเฉพาะของสุโขทัยคิด คิดเองนะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะคะนะในยุคพวกศรีวิชัยทวารวดีแล้วยังเป็นลังกาอย่างนี้ ยังเป็นแค่ง่ายๆอย่างนี้นะ ลังกาวง แต่พอสุโขทัยเนี่ยคิดเอาเองแหละนะ อันนี้เป็นเจดีย์สมัยสุโขทัยที่อิทธิพลจากลังกานะ ศรีวิชัยนี้ก็ยังเป็นแบบนี้ พอเป็นสุโขทัยลักษณะที่เป็นเฉพาะของเขาเลยคือแบบนี้นะ คือคล้ายๆดอกบัวตรงยอดอะ คล้ายๆดอกบัว เขาเรียกว่าทรงดอกบัวหรือทรงพุ่มเข้าบินหรือบัวบิน ข้าวบินก็ได้นะ นี่รูปของจริงก็คือทรง ทรงระฆังคว่ำหรือทรงลังกา นี่เป็นลักษณะของทรงพุ่มข้าวบินหรือทรงดอกบัว ดอกบัวมันมีเฉพาะตรงยอดนี่นะที่เป็นดอกบัว นี่นี่ชัด อันเมื่อกี้ไม่ค่อยชัดนี่ผสม อันนี้นี่ชัดแหละนะ นี่ก็เป็นเจดีย์ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสุโขทัยเลย ทรงพุ่มข้าวบิน ต่อไปเป็นพระพุทธรูปในยุคสุโขทัย ยุคนี้ก็ยุคปั้นเป็นสำริดแล้วนะ เป็นยุคที่ได้ชื่อว่างามนะ พระพักตร์ก็จะเป็นลักษณะรูปไข่และ จมูกก็จะโด่งเป็นสันเลยนะ รัศมีดูถ้าดูใกล้ๆมันจะเป็นเหมือนรูปเปลวเพลิงเลยนะ ดูใกล้ๆนะเหมือนเปลวเพลิงคือแหลมด้วยนะพระพักตร์ก็จะอิ่มนะ ยุคนี้ได้ชื่อว่าพระพุทธรูปงาม ถ้านึกไม่ออกเนี่ยให้ดูให้นึกถึงพระพุทธมณฑล ส่วนปางที่นิยมในยุคนี้ก็คือปางนี้ ปางห้ามญาติที่ยกมือขวาขึ้นมาแบบนี้นะ นิยมในยุคนี้ ในยุคสุโขทัย อันนี้คือที่พระพุทธมณฑลนะคะ พระประธานที่พุทธมณฑล พระศรีศากยทศพลนี่นะ ก็เป็นวัฒนธรรมหรือศิลปะของสุโขทัยนะเป็นเปลวเพลิงขึ้นมา พระพักตร์คมสันนะคะ นี่อันนี้ไม่ชัดเลย นอกจากพระพุทธรูปแล้วประติมากรรมก็คือเรื่องของชามสังคโลกในยุคสุโขทัยนี่นะ ส่วนวรรณกรรมก็จะมีเรื่องของไตรภูมิพระร่วง ซึ่งจะเขียนเกี่ยวกับเรื่อง บุญเรื่องกรรมกฎแห่งกรรมนะเกี่ยวกับพุทธศาสนา นะ พอในสมัยอยุธยาก็เป็นลักษณะแบบเหมือนไทยปัจจุบันอย่างนี้ละนะ เป็นพุทธเถรวาท นะคะ สถาปัตยกรรมดูจากบ้านแล้วก็เจดีย์เนี่ยนะ ถ้าบ้านเนี่ย ก็จะปลูกสองแบบ คือถ้าบ้านประชาชนจะเป็นเรือนเครื่องผูก ก็เรียกว่าเรือนเครื่องผูก ก็คือใช้ใบจากใบ ใบไม้อะใบจากมาผูกกันเป็นตับๆนะ ร้อนตับแตกก็อย่างเงี้ยนะ ร้อนตับแตกนี่คือเวลาอากาศร้อนมากๆ ใบจากที่มาผูกกันเป็นตับมันจะกรอบดังเปี้ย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  นะ เอาพอเอาใบจากมาร้อยกันเป็นตับแล้วก็มาผูกเขาเรียกเรือนเครื่องผูก แต่ถ้าผู้ดีมีตังหน่อยเขาก็จะไปใช้เป็นไม้เป็นต้น เอามาเลื่อยใช่ไหมแล้วก็ เอามาประกอบกัน ประกอบกันโดยไม่ใช้ตะปูเลย ก็ต้องทำเป็นลิ้นแล้วก็เอามาสับวางกันเขาเรียกว่าเรือนเครื่องสับ สับขวางกันนะให้มันประกอบกันเป็นบ้านอยู่ได้นะเรือนเครื่องผูกกับเรือนเครื่องสับ เครื่องสับนี่เป็นเรือนไม้เนื้อแข็งแหละ คนมีกระตังจะทำได้ ส่วนเจดีย์ก็จะเป็นทรงลังกาเป็นพื้นอยู่ แล้วก็มีลักษณะเฉพาะที่คิดเองที่ไม่ได้เอาของสุโขทัยมาเขาเรียกว่าเจดีย์นะยึดมุมไม้สิบสอง นะ อย่างเช่นเจดีย์ที่ภูเขาทองเจดีย์วัดสุริโยไทยเป็นลักษณะ เฉพาะของอยุธยา และนอกจากนี้ยังมีปรางที่ดูคล้ายเขมรด้วย เดี๋ยวจะให้ดูรูป เจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองนะซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของอยุธยา นี่เป็นเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง คือจากฐานขึ้นมาเนี่ยจะมีลักษณะหักมุมหักมุมทีละนิดละนิดแต่ละแต่ละอันก็จะเป็นมุมมุมแบบนี้ ขึ้นมา ย่อมุมมุมแล้วก็ย่อลงย่อลงไม้สิบสอง อันนี้เป็นของจริง นี่เป็นลักษณะเฉพาะ ของอยุธยานะ เราไม่ได้เอามีรังมีแบบระฆังคว่ำก็ยังสร้างอยู่ แต่ของ ที่คิดเองจริงๆของอยุธยาคือเนี่ยย่อมุมไม้สิบสอง ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะอันนี้ ส่วนพระพุทธรูปในอยุธยานะก็ยังคงเป็นสำริดใช่ไหมหน้าก็จะดูเป็นไทยๆและไม่ดูเขมรนะ ก็ยังเป็นรัศมีเปลวเพลิงเหมือนกับสุโขทัย ดอกบัวตูมนั้นมันยุคก่อน ก่อนสุโขทัยนะ ความเป็นสุโขทัยก็เป็นเปลวเพลิงอยุธยาก็เป็นเปลวเพลิง แต่ช่วงปลายเนี่ยที่มีลักษณะเด่นของพระพุทธรูปในอยุธยาซึ่งตอนนี้เริ่มร่ำรวยขึ้นแล้วใช่ไหม ก็จะเริ่มทรงเครื่องเหมือนเทวดา เริ่มทรงเครื่อง ใส่ชฎา ใส่รัดแขน มี อะไรนะ มีเศวตฉัตรอะไรอย่างเงี้ย มงกุฎนะ ส่วนพระพุทธรูปที่ทรงเครื่องใหญ่ที่สุดคือพระประธานหน้าวัด พระประธานอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุ ไม่ใช่หน้าวัดพระเมรุ วัดหน้าพระเมรุ ซึ่ง หลงเหลือให้เราดูไม่โดนเผาไง วัดทั้งหมดของอยุธยาโดนเผาทั้งหมดยกเว้นวัดนี้ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่พม่ามันไปตั้งค่ายอยู่ มันก็เลยไม่เผาที่วัดหน้าพระเมรุ เห็นไหม กรุงเทพก็มีทุ่งพระเมรุก็คือสนามหลวงใช่ไหม ซึ่งเราลอกมาจากอยุธยาเลย อยุธยามีทุ่งพระเมรุเหมือนกัน เอาไว้เผาศพเจ้านาย ก็ต้องมีวัดอยู่ตรงวัดพระเมรุ วัดหน้าพระเมรุเนี่ยนะ วัดนี้เป็นวัดที่พม่ามันเอา เป็นตั้งค่ายอยู่ เอาไว้เผากรุงศรี งั้นในวัดก็เลยไม่โดนนะ พระประธานวัดนี้เป็นพระประธานที่ทรงเครื่องที่สุด เดี๋ยวจะให้ดูรูป อันนี้เป็นลักษณะของพระพุทธรูปที่ทรงเครื่อง นะ เดิมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ พระพุทธรูปแต่ว่าใส่รัดแขน ใส่บ่ายศ ใส่ชฎา ใช่ไหม ดูแล้วจะออกไปทางเทวดาแล้ว นะ นี่มี มีชฎาขึ้นไป มีเศวตฉัตรด้วย ซึ่งเป็นลักษณะของอยุธยาเลย ซึ่งเราไม่เห็นมาก่อนเลยในก่อนหน้านี้เห็นไหม เขาร่ำรวยแล้วอยุธยา อันนี้เป็นพระพุทธรูปพระประธานในวัดหน้าพระเมรุที่บอกว่ายังคงหลงเหลืออยู่ ทรงเครื่อง เต็มที่อย่างที่เมื่อกี้ว่าเลยนะ เป็นอันนี้เป็น ปางศรีวิชัยที่เอามือวางไว้อย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีมีฉัตรด้วย มีรัดแขนอะไรสวยงามนะคะ นี่ของอยุธยา ส่วนวรรณกรรมของสมัยอยุธยาเนี่ยแบ่งเป็นชุกยุคความที่ยาวใช่ไหมสองร้อยปี แบ่งเป็นต้นกลางปลาย อยุธยาสี่ร้อยปีสิสี่ร้อยปี ช่วงต้นนะก็มีลิลิต องค์การแช่งน้ำ เป็นวรรณกรรมฉบับแรกเลยของอยุธยา ลิลิตองค์การแช่งน้ำนะ ในยุคพระบรมไตรโลกนาถนี่เป็นยุคที่ที่ว่ามี เวียงวังคลังนาอะไรเนี่ยนะ ก็มีเรื่องของมหาชาติคำหลวงลิลิตพระหล่อ พยุคกลางก็เป็นยุคที่เจริญยุคทองที่สุดของวรรณกรรมก็คือยุคที่มีศรีปราชญ์ที่อยู่กับพระนารายณ์นะยุคนี้ศรีปราชญ์แต่งหนังสือหลายเรื่องอนิรุทธคำฉันท์ก็เป็นเรื่องหนึ่ง จินดามณีเป็นแบบเรียนเล่มแรกของประเทศไทยก็เกิดในยุคของพระนารายณ์ นะ ส่วนปลายก็สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็มีเจ้าฟ้ากุ้งมาเกิด แต่ตายก่อนไงที่ไปจีบ นางในอะไรเนี่ยนะ มันก็แบ่งเป็นสามช่วง ช่วงพระบรมไตรโลกนาถ ช่วงพระนารายณ์ช่วงเจ้าฟ้ากุ้ง ส่วนร้องรำทำเพลงก็จะมีทั้งละครในละครนอก ละครชาตรี หุ่นเชิดอะไรก็ในยุคอยุธยา